สมินจักคันตปนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนีวัจนังสานาโมเมตุนันตุ
กินแรงค่ะ FC พ่อเพิ่นบ่จ้ะ
ธรรมสวนกโลยัมปทันตาธรรมสวนก
พ่อเพิ่นบ่
บ่ครับพ่อเพิ่นบ่ได้มานี่พ่อเพิ่นอยู่ในบ้าน
โล อายัมปทันตาธรรมสวนกโลยัมปทันตา
อยู่นี่มีแต่ไทแขก
ไปเฝ้าตัวกันจะเฝ้าตัวกัน โย นันโทเยเทวาสังฆาสมาคตา ดูลาเทวดาเจ้าทั้งหลายฝ่ายมันมีอินทาธิปติราชเจ้าผู้เป็นเข้าเป็นประธาน กาบตั้งเท้าผมสวิมานอันเลียงเดชกับพระอาทิตย์ตนเจ้าวิเศษชายแสง ทั้งพระจันทร์จรยังพงพ้นรัศมีวงเวีย พระราหัวสุรินทาตนมืดฟ้ามัวหนาทุกเวหนตนทะลงวิมานเพียมพร้อมกับพญายมมาลัดเจ้าหัวดาดี มีท่านนอนนี่น้อยเนียบนำทุกเขียนทำทุกหินผาในไปหนาแต่ยันกว้างพื้นเป็นตัวนี้ ทั้งสาโบกตัวนี้ทุกยอมยานมหาไม่โคตรผู้สี
มันขึ้นได้
มีผาใดผาดังกำไปใจเมงคงขีกำไปขวาเป็นแดนแก้วเป็นเกิดข้อเชิญเทพราเจ้าทั้งหลาย จงทิตีลาลาลงมาเลยที่นันเดิน ปาธนาขออัญเชิญตายมือที่31นะขอให้ติดลงมาในพื้นที่ตรงนี้ในวิญญาณที่ตรงนี้ขอให้มารับรู้รับทราบ มาปรากฏในขันน้ำมนต์นี่เป็นเหล็กสระมงคลเป็นตัวมงคลให้งามๆ ขันถือบัดนี้เฮ็ดบุญให้ อาจารย์จะขอ5 งวดเด้อสาธุสักกัจจังระนังโอมะมา
ว่ามา
ปักตรง ปัก ป้อม ชี้คิดเลย ที่มุมที่มุมที่มุมนั่น
รอบเถียงแม่นบ่ครับผม
งานรอบเตียงนี่ ไอ้ปักปลาเขาด้วยนะ
ไม่เข้าคนนี้
เอาบ้างขันเลยนะ
ปักรอบเถียงหน้านี่ก็ได้
บ้างขันเลย โอ้เนี่ยตายเลย
ปู่เพิ่นสิยศขันน้ำมนต์เนาะค่ะ ค่ะรอปู่เพิ่นยศขันน้ำมนต์เนาะจ้ะเนาะ
ครับ เพราะว่าขึ้นไปไม่ได้ครับผม
อันนี้พูดมัด
มันแคบ
แคบเนาะ
ครับ
มันได้ขวาพวกนี้มัดเกียกกันนี่ ข้อคนตะขวา
เอ้ยลูกเอ้ย บอกแม่นๆเด้อ
มันมัดตั้งสี่ตี
อย่าให้เพี้ยนเด้อ ให้เป็นตัวรถแม่นๆเลยให้เป็นตัว อย่าให้ได้แปรยากเด้อ กูฝึกเถอะดิ อย่าให้ได้แปร
นะพอ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาริจาสังขาราอุปาธัมมิโน เตสังโวปัสสโมสุโขนิจาสังขาราอุปาธัมมิโน เตสังโวปัสสโมสุโขนิจาสังขาราอุปาธัมมิโนเตสังโวปัสสโมสุโขจิลังวัยังกโยปะเทมิเทติทัวเปตวิญญาโนยันตังมัคคลิงกลังสะเพตามรันติจามริงจาตุมริสเร ตเทวังมณิตมินัตถิเมตสังสโย ถ้ามาแล้วก็ เป็นลมเป็นพายมาเด้อมาบอกรถ กุศลธรรมากุศลธรรมาปยกตาธรรมาสุขายเวทนาสัมยุตตาธรรมาทุกขายเวทนาสัมยุตตาธรรมาทุกขายเวทนาสัมยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมะธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินานุปาทานิยธรรมานุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตกตวิจารธรรมาอวิตกวิจารมัตตธรรมา อวิตกวิจารมัตตธรรมา ปีติจกตธรรมาสุขตธรรมาเวกาสกตธรรมาทัตตนิมาตปะธรรมาภาวนายมาตปะธรรมาเนวตตนิภาวนายมาตปะธรรมาภาวนายมาตมาเหตุกาธรรมา เนวตตนิภาวนายมาตุกาธรรมา อาจตาธรรมามิตาธรรมาอาจติตาธรรมาอาจติตาธรรมานาตนิตานาสัพปติกาธรรมานิตาสัพปติกาธรรมา สัมยมีนาสังสีโมพระมาธรรมเทววันตุเมมหาปุญโญมาลาโภมิเตภุมินะโมพุทธยังวิระยิงสายสีพุทธมานีมนาพุทธสัพพะโหม สัมยมีเพ่งเพ่งพาพาหาหรือพมาจะมาเทวมาวันตุเมมหาปุญโญมาลาโภมาวันตุเมเตหุนะโมพุทธังมินาพุทธมานีมานาพุทธสัพพะโหม สัมยมีเพ่งเพ่งพาพาหาหรือพมาจะมาเทววันตุเมมหาปุญโญมาลาโภวันมีเตหุนะโมปุญโญมิเพ่งเพ่งเพ่งพาพาหรือเพ่งเพ่งพาพาหรือ หมุนมาเป็นตัวเป็นเลขเป็นเบอร์เด้อเอาแลนเบิ่งบัดนี่
คิวเตียงเด้อโยมเอ้ย บอก หลวงพ่อเพิ่นเด้อให้คิวเตียง สิได้สร้างน้ำทำบุญให้ดิ กันโชคมันน่ะเป็นเงินเป็นคำ สิขออยู่5 งวดเป็นเด้นี่งวดที่แรก ให้หลวงพ่อเพิ่นจิ้วๆเที่ยงๆเด้ออย่าตัวเพิ่นเด้อเป็นบาปเด้อเจ้ากันตัว ได้สมความปรารถนาเด้อโยมเอ้ย
มีนาปุญญกเมนะอุปตยาปุตราจาริโยปปะตยาตติตยามิโยตุยุมาราชาปุระวันตราชธรรมมารายินดา จารุกปาลายเทวตายโนมิตามุนิสติมติตายติตาติปติตาติปติปัญญาตปตายโนสุโยมินามิสติปัง อาเบเดลมาดายเมนะบุญญกเมนะอุปิโยตุโหติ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 ตามาพุทธิยาตังตุมะตัง ตาตุปตาเมริสติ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 ผมเยมา มาเปิดช่องมาเปิดลมมา เปิดเข้ามาในวิญญาณเปิดเข้ามาในดวงใจดวงใจเปิดแม่ขันน้ำมนต์แลนมึงดู เป็นเลขหกเลยเป็นเลขเก้าบุญมาพุทโธพุทธังพุทโธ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 ว่า
อืม
กล้องขึ้นมาถ่ายดู เดี๋ยวมาบอกขึ้นมากล้องมา
ก็
ขึ้นยากครับอาจารย์ มันจะหัก
บ่อีหักจังได๋บ่หักดอก มาขึ้นมา
ฮะ
ไปเอา
อย่าให้จังว่ามันสิหักดูดิโอ้ย
คนผู้น้อยเนาะ
อยากจะขึ้นยังไง <laughs> ดูบันไดนี่ครับ
โอ้บ่เป็นหยังรอขึ้นไปรถขึ้นไป
ฮะ
มาขึ้นมา
รถ
เดี๋ยวนะครับ
ครับไปขึ้นไปขึ้นไป
บ่หักดอกคือได้สิไปหักดูดิ
ครับ
เอา
เสียงอันต่ำๆเนาะ
ไปขึ้นไปครับ
โอ้
เอาขันหาก็เป็นน้ำคนเด้อนี่เด้อ คนผู้น้อยขึ้นเด้อบัดนี้
โทษนะครับ
ครับเหยียบ นี่
เอามันสร้างขึ้นเทียนบัดนี้
โอ้ยเนาะ
เอา
เพิ่นอยู่บ่ปีประสาทบ่หักสิของขึ้นจะหัก
โอ้โห
มันอ้วนหลายเนาะ สูงสูงแล้ว
พ่อใหญ่หลบ ให้โอปอเพิ่นเข้าไป
สิบอกแต่เลขหกนี่บ่ บอกเลขอื่นบ่
ครับ
สามตัวได้ยง มันจังบ่เปลี่ยนทรัพย์เปลี่ยนทุน สามตัวแม่ละ บอกหลวงพ่อเพิ่นตัว
เพิ่นก็จะให้มึงให้แม้สามตัวสองตัว
เอาบ่ได้ FC
จับไปไปไป
โอ้ย
มา
โอ้
หาช้อนเบิกทรัพย์ซะละ
ขออนุญาตอาจารย์เพิ่นก็ได้หรอก
ขออนุญาตเด้อปู่
โดนพาด
เชือกเกี่ยวออกไปทางไหนเราเชือก
ปู่เด้อ
มันแคบ
เห็นบ่
เก้า
กลางขาเลย
แต่มันหกเก้าไม่เลย
จับขา
เอาสองตัวดู
โอ้โห
แปลงขางไม่ได้หรอ อยากได้บาด แต่ปู่ขึ้นยากยาก
เข้าไปโลดไปหยัง ขออนุญาต
ขออนุญาตนะครับปู่
ขออนุญาต
อนุญาตเด้อปู่
ผู้เพิ่นก็
มาแล้วมาแล้ว
เสียงวิทยุนะครับ
เสียงอยู่ไสบอกไปละ
เสียงวิทยุนะครับ
บ่มี
มาเดมาเทวะปมาเทวะปัญญ
เสียงวิทยุเปิด
บ่มี บ่ยินแหม
วิทยุโทรศัพท์
มาซิว
เสียงวิทยุเปิดนะครับ
ยังหูยินอยู่ผู้เดียวมันบ่หูยินแหม
ไม่ได้ยิน
บ่มี บ่ยินเนาะปู่เนาะ
จริงๆ
พ่อหูยินบ่
อืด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 อยู่เนี่ย
เพิ่นบอกอยู่ทางล่าง บ่หูยินเพิ่นว่า บ่ยินเสียงวิทยุเปิดอยู่ผู้เดียว
เฮ้ย
ให้ปู่ตีให้เนาะ เขาบอกว่า ขออนุญาตเด้อ
สองตัว วางขัน ตัวนี้ตัวเดียวกันเด้อตัวนี้ตัวเดียวกันตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนี้
แม่น
ตัวเดียวกัน
มันจะเป็น76ก็ได้69ก็ได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนึง แล้วสามตัว ตัวท้ายคือกันกะแม่น เอาตัวท้ายด้วยกัน สามตัวสามเอาสามตัวเด้อ เอาสามตัวสองตัวเอา
ว่า มึง ขี่ไปมึงอยู่
ได้อยู่นะ
บ่ได้ก็ไปเกี่ยนให้ละ
โอ้มีรถข้างหลัง
รถแดง
ลมมาแล้วก็มาน้ำลมมาละแล้วน้ำลมไปเบิ่งดูเป็นที่เก่าบ่ครับเป็นที่เก่าอีกก็โอเค
ลูกสาว
เป็นที่เก่าก็โอเคละ
ลูกสาวลูกสาว
กินมาแล้ว
ลูกสาวเพิ่นอยู่ไส
นี่ล่ะเพิ่นจะเข้ามาเขาจะเข้ามาเกี่ยวเขาเขาเลยเห็นพอ โอ้ข้อ
36หรือ96
เก้าหลายก็
เก้ามาสองตัว ลมมาลมผ่านมาเข้ามาในศาลามาในกุฏินี่ละมาในทอมนี่ละมาดู ตัวเก่าตัวนี้ <coughs> คือตัวนี้เนาะ เห็นป่ะ
ครับ
ตัวนี้มันเป็นเลข3แบบนี้
สาม
นะ
เหมือนสามเนาะ
นี่
ครับ
3มั้ง36ก็39ถือว่าจานไป
36ตัวสี่เป็นเก้า
39
ตัวเดียวกัน 369
369
90
369กับอะไรนะครับ
90 60นี่แหละ
9060
สิพันแขนบัดถ้าพันแขนได้คือกันบัดก็แม่นละ ถูก
บักนี้ก็บ่ถีคือเลยเนาะมันก็นอนไห้เนาะ ไม่ได้ก็โอปอ
369
ต่อดู
กับ90
ต่อดู
เบิ่งกล่องให้ได้เด้อ
หัดเขาดูบัด
369ว่ะ
ใช่กับ90
แรงขึ้นมึงดู แรงขึ้นมึงดูเราซื้อเห็นที่ยังก่อน
โยงซื้อเหรียญซื้อโยง เอา เจ็ดตัวหลวงพ่อได้โยงเลยเอาคือเที่ยงให้ได้เป็นเงินเป็นคำ สมความปรารถนา
เอาอีกว่ะ หายใจบ่ออก
เบิกทรัพย์ได้ นั่นมาแล้วบ่
อันใดค่ะ
อันที่ว่าสิไปเอาแหมอยู่โคราชอิหยังอยู่อัน
อืม
ผู้อิหยังอันแหม
ใช่ค่ะ เลขบ่ค่ะ
บ่อันนั้นผู้ย้ายอันอิหยังนะอันนั้นนะอันที่ลงไปเที่ยวหนึงเที่ยวก่อนนั่นแหม ว่าสิไปเอาอยู่โคราชแหมจัน หรือไปเอามาแล้ว
ไหนเนาะบาดนี้ คือบ่ได้แล้วปู่
ไปหลายต่อหลาย
เออบ่ทันได้ไปจักเที่ยผู้ราชก็ได้ มันก็โทรมาออกช่อง มีแต่ปู่อยู่อุบลแล้วโทรออกช่อง
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดดีแล้วเพิ่นสิมาของพระเยซู
อืม
มาเนาะ ผู้มาหน้าก็ตื่นอยู่เด้
อืมมาเพิ่นอยู่เนาะ
ตื่นอยู่เด้ผู้มาหน้าก็ได้
มาแม่นอยู่ค่ะ พี่น้องเพิ่นบ่
เอาพี่น้องทางเที่ยว
บ่ว่า
จ้านี่มันเขตอยู่เขตลงไปทางนั้นของเพิ่น เขตทางที่รถ
มาทางอันนี้ฟัง
ฟังบ่ทันได้
อันนี้คือใช้พันแขนอาจารย์เลยใช่ไหมครับ
636 6363
63
ตัวเก่าล่ะ6393มา
6393
693
6393
คือเก่าบ่
ตัวเก้า693
693นะครับ
6 9 3
ลงยาก